ฮ่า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  ไม่อยากรู้ว่านายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ เล่นตลกเป็นเหมือนกันพี่น้อง จะปรับปรุงให้ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นโครงการรักษาฟรี วงเล็บ ก็มึงได้คะแนนนี่ ไม่ว่าจะเป็นบรรดากองทุนทั้งหลายที่ลงไปอยู่ในชุมชนต่างๆใช่สิจะได้ใช้เงินภาษีอากรซื้อเสียงต่อไปทั้งๆที่เคยด่าเขามาแล้ว อภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ทั้งหมดนี้ซื้อที่ตลาดเทเวศวันนี้เพื่องานนี้โดยเฉพาะ ผักต่างๆที่ซื้อมีแตงกวาผักบุ้งกระเทียมกระเฉดไข่เป็ด หัวหอมถั่วฝักยาวไก่ไก่ต้นหอมผักกาดเขียวผักชีมะนาวสะระแหน่พริกขี้หนูมะเขือเทศ และก็มีหมูครึ่งกิโล ไก่อีกประมาณสามขีด ปลาทูตัวเล็กๆสี่ตัว คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ เจ็ดร้อยบาท เจ็ดร้อยบาทตะกร้านี้อภิสิทธิ์เวชชาชีวะ นายกรจติกวณิช นายสุเทพเทือกสุบรรณ เจ็ดร้อยบาทเมื่อกี้ผมถามคนที่อยู่ข้างล่าง บอกว่าสำหรับครอบครัวห้าคนเนี่ย มือหนึ่งพอดีพอดี เอาให้เต็มที่สองมื้อ ผมถามบอกว่าครอบครัวหนึ่ง ที่ทำมาหากินกัน ค่าอาหารเจ็ดร้อยบาทเดือนละสองหมื่นหนึ่งนี่หรือลดภาระค่าครองชีพ แล้วไอ้ที่มันต้องทำแรงงานวันละสองร้อยแปดสิบบาท มันจะหาอะไรกิน พี่น้องครับผมต้องฟ้องพี่น้องประชาชนผ่านสถานีโทรทัศน์ เอ เอส ที วี และผมจะฟ้องไปจนถึงคนที่รักพรรคประชาธิปัตย์ ลึกๆแล้วคุณก็เจ็บใช่ไหมใช่ เวลาคุณไปซื้อผัก ตั้งแต่นายพิสิทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรี สินค้าที่จำเป็นในการดำรงชีวิตประจำวันของประชาชน ขึ้นราคามาตลอด อภิสิทธิ์ไม่เคยสนใจจะแก้ปัญหาอะไรอย่างจริงจัง นอกจากตั้งกรรมการอยู่ทุกวัน คนไม่หนีปัญหาไง คนไม่หนีความรับผิดชอบ ราคาผักส่วนใหญ่ที่เราบริโภคมกราคมกุมภาจะมีราคาที่ต่ำลง ผักสดในช่วงนี้ผู้บริโภคจะซื้อได้ในราคาที่ไม่แพง วิ่งมาข้างหลังแบบนี้ตกใจเลยหา แต่กลับกันในรัฐบาลนายอภิสิทธิ์เฉพาะมกรากุมภา ผักสดที่เราสามารถปลูกเองในประเทศกลับมีราคาสูงลิบลิ่วอย่างไม่เคยมีประวัติศาสตร์ยกตัวอย่างอภิสิทธิ์ คะน้า มกรากุมภา กิโลละยี่สิบแปดบาท ในช่วงปีห้าสามเฉลี่ยทั้งปีเฉลี่ยเลยนะ ยี่สิบสี่บาท ปีห้าสองเฉลี่ย ยี่สิบบาท คะน้าขึ้นมาได้ยังไงกิโลละเกือบแปดบาท ในช่วงมกรากุมภาซึ่งราคามันต้องลดลง ผักบุ้งจีน ปีที่แล้วเฉลี่ยสิบเก้าบาท ปีนี้กิโลละสามสิบห้าบาทคุณอภิสิทธิ์ มะระจีน ปีที่แล้วเฉลี่ยยี่สิบแปดบาท ปีนี้สามสิบเก้าบาท ถั่วฝักยาว คุณอภิสิทธิ์ถั่วฝักยาวไม่ใช่ถั่วดำ ช่วงมกรากุมภา สองเดือนนี้ ปีที่แล้วเฉลี่ยทั้งปีสามสิบสองบาท ปีนี้สี่สิบแปดบาท แตงกวาที่ซื้อมาเนี่ย ถามแม่ค้าแม่ค้าขายไปด่าไป ไม่ได้ด่าคนซื้อนะ ด่าว่ามันแพง ปีที่แล้วแตงกวากิโลละสิบเก้าบาทปีนี้ยี่สิบแปดบาท พี่น้องรู้ใช่ไหมกระเทียมวันนี้แพงโคตรโคตรแพง กระเทียมมกรากุมภากิโลละร้อยแปดสิบบาทกระเทียมกลีบใหญ่แกะกลีบกระเทียมในอดีตกิโลละสี่สิบบาทเอง เพราะเรามีกระเทียมถูกจากจีนเข้ามา ตอนนั้นชาวไร่หอมกระเทียมเจ๊งกันเป็นแถวเพราะ เอฟ ที เอ เรานำเข้าจากจีนแล้วจู่ๆทำไมกระเทียมจีนมันถึงขึ้นมาเป็นกิโลละร้อยแปดสิบร้อยยี่สิบห้า พี่น้องรู้หรือเปล่า เพราะว่าคนจีนเขาไปค้นพบว่าการกินกระเทียมสดนั้น มันจะช่วยเรื่องแก้หวัดนก มันก็เลยทำให้คนจีนเนี่ยไปกินกระเทียมสดมากขึ้นก็เลยทำให้กระเทียมที่สั่งเข้ามาทาง เอฟ ที เอ นั้นแพงผิดปกติเดี๋ยวฟังอันสุดท้ายฟังแล้วจะอ้วก มะขามเปียก มะขามเปียกเดี๋ยวนี้กิโลละร้อยยี่สิบบาท เกิดจากท้องพ่อท้องแม่ไม่เคยเห็นราคามะขามเปียกแบบนี้พี่น้อง อภิสิทธิ์เวชชาชีวะ เนื้อหมู ขึ้นจากกิโลละร้อยเมื่อสองสามเดือนที่แล้วเป็นร้อยยี่สิบแล้ว นี่มันขึ้นยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องพูดถึงน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันปาล์มใช่ไหมใช่ ข้าวสารขึ้น น้ำตาลทรายขึ้น พี่น้อง ขอฟ้องประชาชน คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ผมจะทำทุกวิธีทางที่ลดภาระค่าครองชีพของพี่น้องประชาชน คุณอภิสิทธิ์ ยุคคุณเนี่ยเป็นยุคที่ของแพงชิบหายทุกอย่าง และของที่แพง ไม่ใช่ของอะไรนั่นคือของกินของใช้ที่ชาวบ้านเขาต้องใช้กันทุกวัน ที่เขาต้องไปซื้อที่ตลาดมาทำกับข้าวให้ลูกกิน ลูกไปเรียนหนังสือตกเย็นกลับมาทำกับข้าวให้ลูกให้ผัวกิน แล้วเงินเดือนเขาไม่เคยได้ขึ้นใช่ไหมใช่ น้ำมันก็แพงโคตรโคตร อาหารก็แพงโคตรโคตร ไอ้พวกนักการเมืองพวกคุณอภิสิทธิ์ก็โกงกันโคตรโคตร ไอ้คนที่ชิบหายอยู่ก็คือไอ้ที่นั่งดูทีวีที่บ้านแล้วนั่งตาดำๆแป๋วแหววอยู่ที่นี่แหละ ดูหน้าแต่ละคนบางคนเนี่ยขาดสารอาหารแล้ว หน้าตาซีดเซียว แก่เกินวัย บวกกับความแค้นเรื่องเสียดินแดนทำให้กลายเป็นนางเฒ่าไปเลย พี่น้อง มันเป็นรายการตลกโปกฮาท่ามกลางความขมขื่นใช่ไหมใช่พี่น้อง มันขมขื่นมากๆนะมันไม่ใช่ขมขื่น คนก็มาจากอเมริกาเขาบอกว่าเกิดมาไม่เคยเจอ ไม่เคยเจอ การขายไข่เป็นกิโล มาวันนี้ ผักชีขึ้นเป็นกิโลละร้อยกว่าเขาก็ยังขายได้กำละสองบาทเหมือนเดิม เพราะอะไรพี่น้อง เพราะรัฐบาลชุดนายพิสิทธิ์เวชชาชีวะ มีแต่น้ำลายฟูมปากตอหลดตอแหลไม่สนใจที่จะทำให้ราคาของพืชผลทางเกษตรสูงไม่สมกับที่เขาพูดผมมีความตั้งใจอย่างเต็มที่ครับ ที่จะให้ดูแลพี่น้องเกษตรกรของเราไม่ได้รับผลกระทบจากภาวะราคาพืชผลที่ตกต่ำอยู่ รัฐบาลชุดนายอภิสิทธิ์คือรัฐบาลที่ส่งเสริมพ่อค้าคนกลาง ให้กระทืบผู้ผลิต แล้วให้เตะถีบผู้ใช้ ทำไมก็ถึงเป็นเช่นนี้